สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
ครอบครัวชูไสวจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 73 ปีให้กับสจ.เต๊า สมควร ชูไสว ที่ลานอเนกประสงค์บ้านชูไสว ซอยวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์หมู่ 2 ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวชูไสวนำโดยนางอารมณ์ ชูไสว สท.เกศรินทร์ ชูไสว สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ผู้ช่วยอรุณ ชูไสว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลบางปูใหม่ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ Happy Birthday to you เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 73 ปีให้กับสจ.เต๊า สมควร ชูไสว ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสุนทร ปานแสงทอง อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวคำอวยพร พร้อมด้วยสจ.ชนะหงวนงามศรีรองประธานสภาอบจ.สมุทรปราการ ดร.รัชชานนท์ทองอร่าม นายพุทธิชาติเชื้อไทย รองนายกอบจ.สมุทรปราการ นายวราพรอัศวเหมอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู นายสัมพันธ์เตชะเจริญกุลอดีตนายกเทศบาลนครสมุทรปราการ กำนันสดชูไสวที่ปรึกษาประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู นายสมศักดิ์คล้ายสิริประธานสภาเทศบาลตำบลบางปูตลอดจนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูสมาชิกสภาอบจ.
ไว้วางใจให้มาทำหน้าที่ในช่วงของพิธีการในวันคล้ายวันเกิดของท่านนั่นเองนะคะซึ่งควรชูไสวในวันนี้นะคะก็อายุครบ
สมุทรปราการทั้ง 6 อำเภอ ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้าน
73 ขวบพดังแสงทองอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนและพ่อค้าประชาชนชาวตำบลบางปูใหม่สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านำกระเช้าของขวัญมาร่วมอวยพรกันเป็นจำนวนมาก
ครับ ได้เป็นสจมาตั้งแต่ประมาณปี นะครับก็ช่วยกันทำงาน ต้องเรียกว่าครอบครัวชูสวนาเนี่ยก็ได้โทรมาคุยนะครับได้โทรมาคุยกันแกจะโทรมาคุยเป็นประจำ นะครับมีแต่ความเจริญท่านบอกว่า ให้แข็งแล้วก็ให้แรงๆด้วยนะครับเมื่อเช้าแกบอกมาอย่างนี้จริงๆนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มานะครับงานของผมในวันนี้ ก็ขอขอบคุณ มากๆนะครับครับขอขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย